ตัวนี้เป็น Power Amp Class D ของ Fact Audio นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ Class D ให้ลูกค้าส่งมาโมนะครับ ซึ่งข้างใน แล้วก็ modify ชุดไฟไปนะครับ เพิ่มชุดไฟเข้าไปนะครับ พันหม้อแปลงใหม่ เพิ่มคาปาเข้าไปครับ ชุดขยายเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งชุดไฟชุดขยาย งั้นเดี๋ยวเรามาลองฟังแนวเสียงกันดูว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เอาสายสัญญาณเสียงเขาแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ไฟ power ติดแล้วนะครับ ต่อโหลดที่หนึ่งโอห์มนะครับ จ่ายไฟเขาแล้วเรียบร้อย ทีนี้ มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ จะเร่งเกิน เนี่ยครับ แนวเสียงจะเป็นเบสเป็นลูกเลยนะครับ คือ ไม่มีร้อนครับผม ขับปากสิบสอง สิบห้าได้สบายเลยนะครับ ท่านใดสนใจส่งมาโมนะครับ หรือว่าส่งซ่อมก็ ติดต่อตามที่อยู่นี้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดมาได้เลยนะครับ นี่ครับเทพออโต้โมดิฟายนะครับ ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ